News already, right? Are you sad about it?
Know any equipment that can be found in the bus?
Fire extinguisher.
Fire extinguisher. Okay, what else, Gasto?
Crowbar.
Crowbar. Okay, fire extinguisher. While when using this one is that you need to take out the fire and then like this, okay? And then press.
Car safety. Car safety hammer. Okay, as you can see, our hammer is very
อาจารย์ทำครับ
แยกกันออกประตูเลย มันคนครึ่งหลังก็ออกกับครูบุตร ครึ่งหน้าเนี่ย
Go, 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 go.
ต้นกล้า two hand
Ready, set.
Fire!
So how to get out of the bus on the window, like what we did there on the emergency exit.
Go, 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 go.
Even we have do this now.
ออกไปปุ๊บมันจะมีเสียงเตือนครับ แล้วก็ เนี่ยครับ ก็จะร้องเตือนเลยครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านเราจะ save เด็กตลอดเวลาขึ้นลงครับเราจะรู้ว่าเด็กมีกี่คนครับ เราจะลิงก์ไปที่ เจ้าของโรงเรียนด้วยครับว่า บอสก็ต้องรู้ด้วยว่ารถเนี่ยว่ามีเด็กกี่คนอะไรกี่คน
โอเคครับต่อ
ครับคือรถเนี่ยเขามีระบบ ผมเหยียบจะเกิน80ไม่ได้ครับถ้าเหยียบ80เนี่ยเขาจะร้องเตือนผมเลยครับ ต้องใช้แรงนิดนึง
ตัวนี้ก็คือเป็นปุ่มที่สามารถปล่อยวาล์วลงเลยไง
ครับ ใช่ครับผมก็จะเปิด
ใช้เวลาประมาณ นานไหมครับกว่าจะสามารถเปิดได้
ประมาณประตูฉุกเฉินพี่ในการเด็กเปิดครับ
อันนี้จากด้านในเนาะ
ด้านในครับการเด็กเปิด เด็กจะไม่สามารถที่จะเปิดได้ครับเพราะเรามีป้องกันการเด็กตกด้วยครับ
แล้วเวลาที่เราจะใช้งาน
เลยใช้งานเราก็เปิดปุ๊บกดได้เลยครับ ได้ที่เป็นของแข็ง เนี่ยทุบปุ๊บทุบตรงนี้ครับ เราสามารถเปิดได้เลยครับเนี่ยตรงนี้ครับ หิน อะไรก็ได้ครับของแข็งอ่ะ